อบจอบจอบจริงๆเป็นลูกแม่
สายจอบ อ้าวเหรอ
อืม
อะ
เขามาเบิง
เข้าใกล้ๆ เลยครับ ถ้าเป็นลูกแม่
เออ เป็นลูกแม่เป็นลูกแม่ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกแม่ก็จะขึ้นให้
หนูรักแม่
หนึ่งเพลงด้วยแม่ ในกลุ่มปิด
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
แม่ขาย
ยินดี
ตอน
บัตรให้หน่อย
มากครับ
ตอนนี้เฮาอยู่กลุ่มเปิดบ่
ครับผม ตอนนี้ไลฟ์สดกลุ่มเปิด
ค่ะ
แต่ว่าแลงนี้ถ้า
ค่ะ
ถ้าแม่ให้โอกาสก็สิขึ้นไปร่วมแจมจักหน่อยครับ
แกบอกไปซะเรื่อยๆเลยฮะ
โอ้ย แม่
<laughs> โอ้ยมื้อนี้ดีใจเป็นเซอร์ไพรส์อีหลีค่ะค่ะ
เนาะเซอร์ไพรส์มาก
ปลอดภัยแล้วเดะ กอดแม่ได้ เพราะว่าผมตรวจแล้ว
ค่ะ
ตรวจแล้วครับปลอดภัยครับ
ค่ะ ก็ให้แฟนเพลงมาให้กำลังใจนำแน่ค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์อีหลีย่างออกมาแม่ยัง
ครับแม่ ครับ
เอ้าผู้ใดอ่ะ
<laughs>
<laughs> ผมก็เพิ่งเจอเมื่อกี้แม่
หรือ ไม่แม่คิดว่าเฮียเซอร์ไพรส์แม่อีกติ
โอ้ <chuckles>
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วครับ
ค่ะ
ไม่กล้าเซอร์ไพรส์แล้วครับ
ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วบ่กล้าเซอร์ไพรส์แม่แล
<chuckles> เซอร์ไพรส์ทีไรโดน้ตีทุกทีเลย <laughs>
วเออค่ะ
ก็
ครับ
ดีใจครับ ตั้งใจจริง ๆ เป็นความตั้งใจว่าผม อ่า อยาก พอดีมันว่างนำ แล้วก็อยากมาหาแม่แต่โดนแล้วนะครับผม ก็เลยได้ถือโอกาสมาทางนี้
อืม
ก็เลยถือโอกาสมากราบแม่นำนะครับผม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้อยากมาเบิ่งโชว์น้อง ๆ พี่ ๆ ของเสียงอีสานนำครับ
ค่ะ ขอบคุณลูก ขอบคุณขอบคุณค่ะ
โอ้ยแม่สิมาขอบคุณลูกเฮ็ดหยัง
อ่ะอันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้เรื่องจริงนะ
เออ
คนรุ่นใหม่
ใช
คนรุ่นให่ม่ แม่ทบทวนว่า เอ้า แม่กับลูกไปกันได้บ่คนละเจนบ่ก็พยายามปรับเจ้าของปรับเข้า
โอ้ยไปครับ
แม่ปรับเยอะมาก
คำว่าศิลปะแม่มันไปนำกันได้
ให้เข้ากับเฮียด้วย
ใช่ แม่ปรับ
เสมอ
ค่ะค่ะ
จนแบบ แม่ปรับเยอะมากจริง ๆพยายามที่จะเข้าใจคนรุ่นใหม่มาก
ค่ะ
ๆ
ค่ะ แฟนเพลงของเราก็เป็นคนรุ่นใหม่ส่วนหลาย
ครับ
ค่ะ
โอ๊ย แต่ว่าแฟนนกปีกเหล็ก แฟ แฟน ๆ เสียงอีสานนี่เหนียวแน่นเดะครับ
ครับ
แล้วหนูเป็นนกปีกอะไร
อีหลี ก็เป็นปีกเหล็กเหมือนแม่นี่แหละครับ
ปีกเหล็กปีกเหล็กนี่แหละใช่ปีกเหล็ก <chuckles> เออ
เออปีกเล็ก ปีกเล็กปีกเล็กค่ะอ่ะขอ
ตอนตอนนี้ยังบ่เป็นปีกเหล็กหรอกครับ เป็นปีก เอ่อยังเป็นปีกธรรมดา
เออปีกขนอยู่เออปีกขนอยู่นะครับ
ยังเป็นปีกคนยังปีกยังบ่ทันแข็งส่ำใดครับ ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับแฟน
<chuckles>
ๆ เสียงอีสานนำครับ
กำลังปรับปีกอยู่เนาะ
ครับแม่
อ่า
ครับ
<chuckles>
ค่ะ ขอบคุณค่ะลูก ขอบคุณขอบคุณ
แม่
เอฟ ซี ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนล่ะ ค่ะ อันนี้เป็นการเซอร์ไพรส์อีหลีบ่แม่นเฮียเซอร์ไพรส์แม่
ครับ ครับ ผมก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์เขามาเซอร์ไพรส์เอง <chuckles> ครับ
แต่น้องเซอร์ไพรส์แมนค่ะค่ะ ไปพ้อกันอยู่ในกลุ่มปิดของเฮาค่ะ
ครับ ครับ
บัตรราคา
เก้าสิบเก้า บาทเนาะ
เก้าสิบเก้าบาทโอ้โฮ
อุ้ยคือถูกแท้เอา
เออ
จำเร็ว
จักร้อยซะเปียง
ถูกมันแพงฟ้าว
<laughs> บาทเดียว
ส่วนส่วน
เออบาทเดียว
สิบใบเก้า
ส่วนต่างเอาไว้ถ้ามอบมาลัยออนไลน์ให้ หมอลำ
ให้ใช
เออ
่ครับ
นักร้องไปเนาะครับแม่
ค่ะโอ้เอาจังซั่นบ่ดู
ครับ
แม่นครับ
โอ้เอาจังซั่น
ครับ
ผม
เอาจังซั่นค่ะค่ะไปพ้อกันนี่แม่ไปซ้อมก่อน
ครับ
นี่ต้องซ้อมนำเพิ่นนี่นี่บ่ได้ซ้อม้
ครับผม โอ
ใช
เด้บ่ซ้อมบ่ได้เด้ลูกค่ะ
่ ไม่ซ้อมไม่ได้ไปครับ
โอเคเดี๋ยวให้แม่ไปซ้อม
ค่ะซ้อม
ครับ
ก่อน
ไปซ้อมแทนเฮียหน่อยค่ะ
<laughs> ค
<chuckles>
ถ้าได้มีสักคอนเทนต์คอนเสิร์ตหนึ่ง
รับ อะไรนะ ครับครับ
ได้จักหมื่น up
สัก หมื่น อัป
เฮียจังสิไปซ้อม
อ๋อ ครับ
อันนี้แม่ซ้อมแทนเฮียเฮาก่อน
<chuckles> ครับ
ค่ะเฮียหน่อยเสียงอีสานนะคะค่ะค่ะ
ครับ ขอบคุณครับแม่
เฮียหน่อยเสียงอีสานฐานของ เอฟ ซี แฟนคลับเฮียหน่อยเสียงอีสานแม่นกน้อยจังสิอยู่ได้เนาะลูกเนาะ
ครับ ครับครับ
ครับแม่
ค่ะ
ไปครับ
ขอกำลังใจเด้อลูกเด้อขอกำลังใจเฮามาคร
ครับผมพี่น้องครับ
ฝากแชร์หน่อยั
บ
พี่น้องแฟน
นะครับทุก
ๆ
ค่ะ
คน
เสียงอีสานนะครับก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาผู้ใดรักแม่นก
ครับ อา
รักทีมงานศิลปินเสียงอีสานซุผู้ซุคน
เพลงอีสาน
แล้วก็
แล้วหนูก็ทีมงานเสียงอีสานด้วยนะ
แฟนๆตี๋ชัยณรงค์เอ่อแฟน ๆ ตรีชัยณรงค์ผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อครับผม
อา
ค่ะ
นะครับผมอัน
จัดไป
คนนี้
นี้ก็ถือว่าเป็นลูก
ครับ
เองตรีชัยณรงค์ค่ะ
เป็นหลานเสียงอีสานคนหนึ่งครับ
ครับ
โอ๊ยผมเบิ่ง
ตรีชัยณรงค์ชัยณรงค์เสียงอีสานไหม
ช
<laughs>
ไม่กล้าแม่
เดี๋ยวสิย้ายวงแล้วล่ะซั้นน่ะผมสิ
เออเอายายมายายมายายมา
ออกจากแกรมมี่แล้วว่าซั่น
เออ บ่ให้ออกบ่ให้ออกค่ะ
แต่ว่าให้มาอยู่กับแม่
บาง
ใช่
นำ
โอกาสเราก็คือพันธมิตร
บางโอกาส
ครับแม่นครับ
กันแหมลูก
ถูกครับ
ค่ะ
เหมือนน้องเวียงเนาะก็แวะเวียนมาเยี่ยมมา
แม่น
อาใช่
ยามแม่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก่อนไปเจอน้องเวียง
ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกแม่อีกจักคนแหน่เด้อครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะลูก
ครับขอบคุณนะคร
ครับแม่ครับ
ค่ะลูกั
บ
เดี๋ยวให้แม่ไปซ้อม
ทักทายเอฟ ซี นะคะ
แม่ไปซ้อม
แม่รักหนูน
ครับรัก
แม่รักหนู
ะ
แม่ครับ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพี่ตรีนะครับ